สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวหมากฮอสทุกท่านครับ วันนี้พบกันอีกแล้วระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่านะครับ พจน์หมากคว่ำนะครับ เซียนเฒ่าหมากหงายเชียร์พจน์ด้วยนะครับวันนี้ สไตล์หมากคว่ำ มันจะชนะเซียนเฒ่าได้ไหมขึ้นสไตล์นี้นะครับ ไปนะครับจะสายกลางขึ้นไปแล้วครับ เซียนเฒ่าลงมาแล้ว ยกขึ้นไป ยกขึ้นไป ไปครับ หนุนหลังกันขึ้นไป ไปครับขึ้นยี่สิบเอ็ดซ้าย อันนี้ก็จะเตรียมต่อสองนะครับผม หรือว่าจะได้เปรียบไหม นะครับต่อเลยครับต่อสองเลยครับ ท่านจะกินมาด้านไหนครับ มาทางด้านนี้อยู่แล้ว เห็นมาครับ ไปครับ อันนี้มีแผนล่มสองแล้วครับผม น่านขึ้นมา ได้การเลยครับมองเห็นทะลุ ทะลวงเลยครับ อ่า อ้าวสี่สามครับ สูตรนี้ดักอยู่แน่นอนครับ ร่มสองและยึดสายกลางครับ ขั้นแรกไล่เข้ามุมก่อน จับที่สิบเอ็ดนะครับ ไปไล่ฮอตนี่เข้ามุมก่อน สูตรต่อไปก็คือขึ้นยี่สิบหกครับ ดักทางสามตัว อยู่แน่นอนครับท่าน ไม่มีปัญหา ไม่ต้องกังวลครับ ยังไงก็ต้องลงมารวมตัวกันอยู่ที่ด้านล่างนะครับ เราก็ใจเย็นหน่อย ไม่ต้องไปตามจับกินนะครับ อยู่สายกลางนี้แหละครับผม วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็สุดท้ายก็ ต้องเส้นให้กินนะครับผม นี่ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับผม เก็บไว้เล่นกับเพื่อนกับฝูงได้นะครับ สูตรนี้ดักอยู่แน่นอนครับสามตัวนะครับ ชนะแน่นอนนะครับผม ครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม วิ่งหัววิ่งท้ายเลยครับผม <coughs> ไปครับ ไปครับกินสองไม่มีปัญหาครับผม หมากสามสอง ไปครับขึ้นไปเลยครับยี่สิบสาม มุ่งเข้าฮอตอย่างเดียวครับ เซียนเฒ่าเข้าฮอตไปแล้ว นะลงมา สามเอ็ด ตัดกำลังออก หนึ่ง กันเหนียวหน่อยครับ ต่อออกเลยครับหนึ่งตัว ฮอตลงมาท้ายครับ ก็ขอทางเข้าฮอตหน่อยนะครับตอนนี้ ไปเลยครับ ลุดหน้าขึ้นไปครับ เพื่อจะเข้าฮอตนะครับ จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับผม เข้าฮอตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ หมากสองหนึ่งครับ ขอเปิดทางเข้าฮอตหน่อยครับ ไปครับก็ฮอตครับ ไปครับเข้า เข้าฮอตครับ ไปครับตีคู่เลยครับ ตีคู่เลยครับผม ครับผมจะเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจแก่ผู้สร้างหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับกระดานหน้าพบกันใหม่อีกครั้งครับ ขอบคุณหลายๆ